จากกรณีที่เมื่อวานที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.เพื่อหามาตรการการโต้ตอบกัมพูชา กรณีที่มีทหารไทยเหยียบกับระเบิดเพิ่ม ใช้เวลาในการประชุมกว่า สองชั่วโมงครึ่งโดยประมาณ และภายหลังนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ประธานในการประชุมปฏิเสธที่จะแถลงข่าว โดยมอบหมายให้พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และนายสีหศักดิ์ พวงเกตแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้แถลงผลการประชุม พลเอกณัฐพลระบุว่าการประชุมในวันนี้มีการพิจารณาประเด็นหลักในสามเรื่อง คือการสูญเสียกำลังพลของกองทัพไทย ที่เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ พร้อมทั้งแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียครั้งนี้ สอง การมีทุ่นระเบิดในพื้นที่อธิปไตยของไทย ถือได้ว่ามีผลต่ออธิปไตย สาม รัฐบาลจะปกป้องอธิปไตยและชีวิตของคนไทยอย่างเต็มความสามารถ ซึ่งที่ประชุมได้ระงับปฏิญญาไทยกัมพูชาทั้งสี่ข้อ และยุติการส่งเชลยศึกคืนให้กับกัมพูชา เมื่อถามว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไร เพราะล่าสุดมีการรื้อรั้วลวดหนามและเข้ามาวางระเบิดในเขตประเทศไทย พลเอกณัฐพลระบุว่าเรามีกฎใช้กำลังอยู่แล้ว หากเขาเข้ามาทำอะไรก็จะมีการยิงเตือนด้วยอาวุธเบาหรืออาวุธหนัก แต่ขอสงวนไม่ชี้แจงในเรื่องนี้ ซึ่งขอให้มั่นใจว่าเราได้รับความรับผิดชอบจากที่ประชุมสมช.ในเรื่องการปฏิบัติการทางทหารให้ดำเนินการตามสถานการณ์ เมื่อถามว่ามีการทบทวนการถอนอาวุธหนักหรือไม่ พลเอกณัฐพลระบุว่าก็ระงับไว้แล้ว และเมื่อถามย้ำว่าต้องนำอาวุธหนักกลับไปประจำการที่เดิมหรือไม่ พลเอกณัฐพลระบุว่าอย่าให้ต้องตอบถึงขนาดนั้น และขออนุญาตไม่ตอบ ล่าสุด วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกแปด เพจคัดข่าวได้โพสต์ข้อความระบุว่าข่าวว่ากัมพูชามีการเคลื่อนย้ายรถถัง T ห้าสิบห้า มาประจำชายแดนไทยแล้วหลังสถานการณ์กลับมาไม่มั่นคง T ห้าสิบห้า เป็นรถถังรบหลักที่พัฒนาโดยสหภาพโซเวียตในช่วงสงครามเย็น เริ่มผลิตครั้งแรกในปี ห หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ที ห้าสี่ และปรับปรุงเป็น ที ห้าห้า ในปี หนึ่งเก้าห้าแปด โดยเป็นการพัฒนาต่อจาก ที สี่สี่ และ ที สามสี่ ที่มีชื่อเสียงจากสงครามโลกครั้งที่สอง จนกลายเป็นรถถังที่ผลิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์กว่า หนึ่งแสน คันทั่วโลก โดยกัมพูชาได้รับจากโซเวียต โปแลนด์ เชโกสโลวาเกีย และอื่นๆ ตั้งแต่ยุค หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เอส และยังใช้อยู่จนถึงปัจจุบัน โดยมีทั้งรุ่นเก่าและอัปเกรดเล็กน้อย สิริรวมอายุปัจจุบัน เจ็ดสิบ ปี ที ห้าห้า เป็นรถถังรุ่นเก่าแก่อายุกว่า เจ็ดสิบ ปี ที่ออกแบบมาเพื่อสมรภูมิยุคสงครามเย็น โดยเน้นความน่าเชื่อถือ การผลิตจำนวนมากและความคล่องตัว ในยุคปัจจุบัน ถือได้ว่าล้าสมัยมากเมื่อเทียบกับรถถังสมัยใหม่ อย่าง ที เจ็ดสิบสอง แอมบรัม หรือ แลปเพิร์ด สอง เพราะขาดเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ระบบป้องกันขีปนาวุธ และเกราะต้านทานได้ดีกับอาวุธต้านรถถังสมัยใหม่ อย่างไรก็ตาม มันยังมีจุดเด่นในด้านความเรียบง่าย ทนทาน เหมาะกับภูมิประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ชื้นแฉะ แต่ในบริบทชายแดนไทยกัมพูชา มันอาจเป็นเครื่องมือข่มขู่หรือเสริมกำลังมากกว่า เพราะไทยเรามีรถถังออฟล็อกทีหรือ วี ที สี่ ที่เหนือกว่า และจากการปะทะครั้งที่แล้ว กัมพูชาสูญเสียมาก อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ อดีตแม่ทัพภาคที่สอง พลโทบุญสิน พาดกลาง ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการ เรื่องใหญ่ Live Talk ทางช่อง พี พี ที วี ถึงประเด็นดังกล่าวว่า ครั้งนี้มีข้อที่มันไม่เหมือนกับเมื่อก่อน เพราะมีประเทศมหาอำนาจมาเป็นสักขีพยาน และมีคณะผู้สังเกตการณ์ ไอ โอ ที มันก็จะทำให้ผลการปฏิบัติที่มีความเป็นไปได้สูงยิ่งขึ้น สำหรับความรู้สึกของชาวบ้านที่ว่าเขมรเชื่อใจไม่ได้ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขามีสิทธิ์ที่จะคิด เพราะที่ผ่านมาก็มีโอกาสได้เห็นอยู่แล้ว แต่การกระทำที่ทำการถอนกำลังไป เป็นการกระทำของฝ่ายเข้าฝ่ายเดียว ซึ่งเราไม่ได้ไปเห็นด้วย ไม่เห็นว่าเขาถอนจริงหรือเปล่า หรือเอาคณะผู้สังเกตการณ์ที่อยู่ฝ่ายเขมรมาดู แล้วถ่ายคลิปเป็นการแสดงเหมือนกับเป็นการกระตือรือร้นว่าเขาทำจริงแล้วนะ ซึ่งมันผิดขั้นตอน ยังไม่ได้ตกลงกัน ต้องให้แม่ทัพมาคุยกันก่อน เพราะเขาควบคุมกำลังอยู่ เหมือนกับรีบโชว์ชิงก่อน ให้ทั่วโลกได้รู้ว่าเขาจริงใจก่อนประเทศไทยนะ จริงๆแล้วถ้าเขาไม่ยอมถอน ก็ต้องถามว่าเพื่ออะไร จะเข้ามาตีกับเราอีกหรอ ถ้าเขาตีเรา เราก็พร้อมที่จะโต้ตอบอยู่แล้ว ถ้าเขาตุกติก ก็อาจจะมีหนักกว่าเดิมอีก